Easy go.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับ PSP Studio กับไหมครับ 1.11 เป็น EP ที่ 13 นะครับ วันนี้ผมจะมาไปบุกปราสาทพิกลินนะครับ หรือ Bastian เลมแนนนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคนะครับเราก็โอ้ นี่เรามาถึง Bastian แล้วแต่มันก็อยู่ไกลจากเกาะเราอยู่ดีทำไงเด้อมีบล็อกไหมโอ้ มีบล็อกอยู่ บล็อกหินต่อขึ้นไป ปั๊บ โอ้เกือบตก <laughs> ปั๊บปั๊บนี่ครับ นี่คือ step วางบล็อกปั๊บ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 ขึ้นมายังไงเราเจอ Bastian แล้ว โอ้ลาวากบอยู่ทำไมดี ก็น่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง อุดลาวาอุดลาวาจึ๊กไม่ได้อีกทำไมดีอะไรอ่ะผ่านลาวาก็ได้นะมั้งน่าจะผ่านได้แหละมั้งนะฮะ โอ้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  my god โอ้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 จึบจึบขึ้นไปขึ้น อันนี้เราต้องพากย์เสียงนะครับ เพราะว่าตอนอัดลืมเปิดไมค์เนาะ <laughs> จึบจึบขุดแป๊บลงไป โอ้หวัดดีพิกลิน นายห้าวใช่ไหม มาดิ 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 เออ ดาบมี knockback มาดิครับแน่จริงก็มาดิ เอามาดิ มาดิ เอาเปล่า ขโมยกล่องแป๊บ เออเปิดไม่ได้ เอาเปิดได้แล้ว อู้ Ancient DB ทุบเลย จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ อีกกล่องนึง โอ้ แครอททอง โอ้ ว้าว นี่มันแหล่งอาหารชั้นดี อาหารผมกำลังจะหมดเลยพอดีเลย โอเค เราไปจัดการกับพิกลินต่อกันดีกว่า ทางนี้โดนกบไปด้วยเราว่า งั้นถุยของที่ไม่จำเป็นทิ้งเลยแล้วกัน ถุยอะไรอีกดี ถุยนี้ นี้ แล้วก็นี้ โอเค ถุย ไปหาเพิ่ม อู้มาเผชิญหน้า โอ้ piglin brute ดีจังมันไม่ขึ้นมาทำลายผม ยิงมี crossbow เรามี crossbow เรามี crossbow crossbow นี้ติด piercing ด้วย crossbow อี เดสมอลเล่ไปแล้วหนึ่ง bye bye เงี้ยวตกแล้วฮะ ไปหากล่องเพิ่ม ตก ขึ้นเรามีบล็อก ลงทางนี้โอ้นี่ไงกล่อง ก็แค่ banner อะไรนี่ banner หน้าหมู แล้วก็ลูกธนู แล้วก็ดาบ แล้วก็ bone block อันนี้เก็บไว้ครับดีดีดี ขึ้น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  แล้วก็ อันนี้มันไม่มีทางไปต่อแอบ อยากที่นี่มันมี treasure room ไหมอ่ะ โอ้เลเวล อูแกต เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มเลย อู้นั่นไงด้านล่างมี Bastion ตึ๊บ หาเทียงไป โอ้ติดชึบ ไปทางนั้นยังไง ไปยังไง ชึบ วาง แล้วก็ไปด้านหน้า แล้วก็ชึบโอเค แล้วก็ ขุดทอง ไหนดูซิมีทองเยอะไหม โอ้มีบล็อกเดียวเองเหรอ ก็โอเค ตึ๊บ ไปสำรวจต่อ ไหนดูซิ โอ้ piglin มาดวล crossbow กันเปล่า เอาช้าสิอย่างนั้น ดวลกันเปล่าเป้าเอา ว้าว ชึบเอา piglin เอาดวลมันเปล่า วิ่งทำไม ดวลกันไหม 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 ยิงไม่ได้ ดวลกันโอ้โหสองนัดแตก นี่ทองอู้ ข้างล่างชุลมุนมากเลย เดินลงไปอุ้ย piglin brute อีกแล้ว รูนิดเดียวยิงได้ ยิงสิ หวัดดี ยิงปิ้ว สวัสดีเจ้า Piglin เอ้าหายไปไหนวะ ไหน อ๋อนี่ไง เอ้าไม่ใช่ Piglin Brute อ่ะ ตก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 โอเค กว่าจะรอดไอ้ Piglin Brute ไม่ใช่ Piglin Brute Piglin Brute มันลอยหลังเรา ไม่ดีเลย จึ๊บ อีกแล้วเลย ปลากว่าโปก็ไม่ได้โอ้ย เอาเหรอ ถอดเดียวแตก ไหนดูสิโอ้โหว่าจันหน้ากันเต็มเลย ปึ๊บจิ๊บ จึ๊บ ปิ้วเอ้าไม่ได้ปิ้ว เอา โดนแมงเป้าบอกตาย อะไรกันครับเนี่ย อี มาดิ เอาเดินหนี อะไร อู ของดีทั้งนั้นเลยบนบอกอีกแล้ว จึ๊บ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  โอเค ดูซิมีกล่องอีกไหม ตกลุย มีกล่องอีกไหม มีกล่องอีกไหม กล่อง โอ้มี Nether wart ด้วย เอาไปสักหน่อยแล้วกัน เอาไปปลูก เผื่อเราไม่เจอ Nether wart ที่ Nether Fortress เราจะได้อันนี้ไปปลูกได้ นี่เจ้าตัวลอยหลังเราตายไปซะ โอ้นี่ไงกล่อง เราไปยัง อึ๊บ ยังเรายังไม่ได้เอา ไปไหม เรามีหนึ่งอันก็น่าจะพอแล้วมั้งเอาไปก็ได้ แล้วก็ เอา เอาอันนี้ เราก็ไป ไข่ obsidian จึ๊บ แล้วก็ ไป ติดหัวไหมเนี่ย ปลอดภัยกันดีกว่านี่ ขวานทองเหรอ ไม่เอาเลยว่ะ เจ็บ โดดไม่เคยได้เลย ไปทางนี้ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ขอกล่องหน่อย อู้โซ่ ขอกล่องหน่อย กล่องนะกล่อง อู้กล่องนั้นเอาเราเอาไปแล้วเนี่ย ขอของหน่อย เป็น Bastian ที่โล่งไปแล้ว โล่งมากๆ โล่งแบบจัดๆ โล่งแบบสุดจัด ฆ่า Piglin แป๊บเดียวไม่มีอะไรเลย เงียบกริบ อู้นี่ไงกล่อง แครอททอง มันเป็นอะไรที่หอมหวาน อู้ ได้บล็อกเหล็กมาด้วยอันหนึ่ง ทำอะไรต่อดี ปึ๊บ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ใช่ Bastian มันไม่ควรโล่ง ปกติมันควรมี treasure room สิ พอมี treasure room มันก็จะมีแผ่นดิส แล้วผมอยากได้แผ่นดิสของ Piglin แล้วมันไม่มี อะไรกันครับเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหา Bastian อื่นก็ได้ เจ็บเจ็บ เจ็บ อีกแล้วเลย เอาอีกแล้ว บล็อกไม่พอ มีบล็อกอีกไหมนี่แน่ ป๊าบป๊าบ โอ้ ทองที่เรายังไม่ได้ขุดนี่นะ ตึ๊บ โอเค ได้บล็อกทองมาเพิ่ม แล้วก็ มาถึงตรงนี้ละ โอ้ กว่าจะเจอกล่อง NTNDB กล่องหนึ่ง ว้าว ไม่ใช่กล่องหนึ่งก้อนหนึ่ง ถ้ากล่องหนึ่งมันก็ดีสิ มันจะได้เยอะๆ มีอะไรน่าสนใจอีกไหม ไม่มี ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ก็ผมว่า มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันนะครับ บ๊ายบายครับ